แต่ท่อนล่างแซ่บเวอร์ เรียกว่ายังคงความสวยเป็นในวัย ห้าสิบสอง กะรัตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ แอน สิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ที่หากมีเวลาว่างจากการทำงานเมื่อไหร่ก็มักจะแบ่งเวลามาคอยดูแลรูปร่างผิวพรรณอยู่เสมอ ล่าสุดแอน สิเรียมก็ได้เผยภาพขณะไปออกกำลังตีเทนนิส พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า พร้อมใช้แรงแอน สิเรียมเหมือนสิเรียมเทนนิสเทนนิสเกอร์สแทมรินวิลเลส แต่งานนี้กลับถูกโฟกัสผิดจุดเต็มๆ เพราะแอน สิเรียมได้เลือกสวมใส่เสื้อยืดสีขาว ทันดาทันดาแต่กลับเพิ่มความแซ่บด้วยท่อนล่างที่ใส่เพียงกางเกงบิกินี่ตัวจิ๋วจนแฟนๆต่างต้องเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ในความฮอตเวอร์ของเธออย่างรัวๆ ที่สำคัญหลายคนยังคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันอีกด้วยว่าตัวเลขของอายุไม่สามารถทำอะไรรูปร่างของแอน สิเรียมได้เลยจริงๆ จ้า